หลังคาหันแล้วแล้วพ่อลุง <laughs> แต่ยังอันนั้น แต่ยังพื้นมัน เดี๋ยวสิหาเบิ่ง นี่เด้พ่อลุง งามบ่ อันเด้ ธรรมศาสตร์ธรรมเส้น ตะเวนไกลสิตก โอ้ งามเด้ อืม งามธรรมศาสตร์ดอกว่า นี่หลังคาน่ะงามบ่พ่อลุง เงินพ่อเฒ่า นี่เด้พ่อเฒ่านะ จักตอก ยุง ดังไฟอุดยุงติ มีความสุขไปอีกแบบนึงเนาะพ่อลุงเนาะ